โอเคครับวันนี้ก็เรามาอยู่ในช่องของ THEWIN เชิงตึงเล่นไก่นะครับทุกคน สะบัดเมาส์ไปหนึ่งทีเชิงตึงนั้นเนี่ย ทำไมมีปุ่มแล้วปิดเหรอ มาดีมาดีมาดีแรงแดงแล้วนะครับแรงแดงแล้วนะครับ ไต่แรงแดงเชิงตึงไม่รู้จะชนะไหม มาดีมาดีอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนกันเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วถมถมเลย ยิงยิงเป้งเป้ง ดาวหนึ่งยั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 ง ไม่ใช่คิวตัวเอง เอาดีเอาดีเอาดีมามามายืนไว้แบบนี้ก็ไหวอะครับดาวหนึ่งดาวสอง ก็ตึงก็ตึงก็ตึง ตัวนึงจะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหมโอ้ตีหน้าต่างอีก ดาวสองแล้วแค่นี้พอไม่พูดเยอะเจ็บคอเอาหลุดอีกเอาเฮ้ยหลุด สงสัยตึงเกินมาในด่านที่สองดูจะชนะหรือไม่ครับจังมาในด่านที่สองเล่นปืนอะไรดีเอา XM8 ละกัน ปืนที่ไม่ใช่ถาวรอะปืนได้มา3 วันอะเป็นไงโคตรตึงไม่ใช่ XM8 ก็แบบเล่นไปหน่อยอัตราการยิง2ด้วยปืนเนี่ย
เชิงตึงด้วย มาดีกระโดดยองๆไปหนึ่งทีลุกนั่งไปหนึ่งครับจังหวะนี้ลุกนั่งนี้มีลุกนั่งกระโดดยิงไปด้วยครับหนึ่งทีครับเป็นไง เพื่อเกินเบอร์ที่สุดแล้วแหละคนเนี้ยมาดีมา อยู่ไหนจะยิงให้หมดเลยนะ อยู่ไหนไอเดวินจะยิงให้หมดเลยนะ มาได้อยู่ไหนกันอยู่ตรงนั้นโดดยองๆไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ครับทำไมสะบัดน้องไปทีหยอกหยอกไม่ได้เล่นนะเมาฮ่าฮ่า เล่นเองตบมุกเองนะ รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรีบเพื่อนเดี๋ยวรีบ อย่ารีบ มาแล้วหนึ่งตัวเนี้ยทำไงดีทำไงดีเป็นพุ่มสเต็ปนี่สเต็ปแข่งมันไงดูดูดูจะไงดูดูดาวหนึ่งยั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 งไม่ดาวสักตัวหนึ่ง ปั๊มยาไปหนึ่งทีเข้าหัวด้วยเมื่อกี้โคตรตึงโคตรตึงมาชาร์จเลยชาร์จเลยมี M8 ก็ชาร์จได้ครับใครบอกใช้ไม่ได้ นี่ได้ปืนพกมาแล้วด้วยดูสะบัดเมาส์สะบัดเมาส์ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งเพื่อนก็มาล้มอะไรตรงนี้วะ โอ้เพื่อนมาล้มอะไรนี้ เอาล้มอีกแล้วโฮ้โฮ้ย เพื่อนเจริญจัง มาดีอยู่ไหนจะยิงให้หมดเลยนะ โหเพื่อนยิงสักก่อนและไม่ได้โชว์ตึงโชว์เท่สักหน่อยเลยเพื่อน ชนะชิวๆอะครับแบบเพื่อนแบกอะไรเงี้ย ไม่ได้เล่นเองเลย เอาอะไรดีเอาก่อนสักการเอาไปสองลูกเอาหมวกด้วย โยนสะบัดน้องขึ้นโดนไปหนึ่งทีครับโยนบ้าเลย ฮะ จังหวะนี้ครับจังหวะทำไมดูโชว์นั่นโชว์ตึง ต่อยกลางอากาศไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ทำยังไงเวลาก็เปิดสักทีดิพี่อยากยิงแล้วน้อง น้อง ดูดิเชิงตึงบ้าล่ามาดิมาดิต่อยไปหนึ่งทีตอนนี้ไม่รู้จะได้กี่คิวไม่รู้จะยิงหัวขึ้นไหม แบบสไตล์นักแข่งอะครับนักแข่งขี้โม้อะ นักแข่งที่นักแข่งทิปอะนักแข่งคิดไปเองอะ รอเลยจังหวะนี้รอเลย อยู่ไหนกันหมดจ๊ะอยู่ไหนกันหมดจ๊ะ จะยิงให้หมดเลย มาดิโผล่มาโผล่มา ไม่กล้าโผล่ด้วยเป็นไง อยู่นี่อับเปล่ายังไม่มี อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเอออยู่ข้างหลังเฮ้ยมาจากไหนวะมาจากไหนวะ จะตาย ลากหัวลากหัวลากหัวเออตายเป็นไงดาวอีกแล้ว เหนื่อยจริงๆเลยโอ้ยขอบคุณครับเพื่อนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนดีมากดีมาก ดันดันดันถมเลยถมได้ไงไม่ใช่ดินแห่ เป็นไงเป็นไง โคตรตึงตึงเกินไปเปล่าไอเดวินมันตึงเกินไปเปล่าเพื่อนแบกอย่างเดียวเลยนะ ซื้อลูกซองควงสักหน่อย ซื้อไอวอลไปหนึ่งลูกสักหน่อยเปลี่ยนปืนด้วย ไหนไหนขอแอคโชว์ไปหนึ่งทีแอคแบบ UKGQ เท่ๆครับ เพื่อนทิ้งอะไรมาวะเนี่ย เพื่อนทิ้งอะไรมา ไม่เอาไม่ใช้ นานๆยิง2 เมตร2 เมตรด้วยเพื่อนเต้นมาอย่างเท่เลยว่ะ เป็นท่าซอมบี้ระบาดโอ้โหระบาดโควิดอีก ดันเลดันเลจังหวะนี้แล้วดันหน้าเป็นไงสะบัดมาไปดูดี มีใครทำได้เปล่าเออก็ทำได้ทุกคนด้วย เป็นไงเชิงตึงปันล่ะเชิงตึงปันล่ะต่อยเป็นยับ จะมีคนดูข้างๆไหมปกติจะมีคนดูรอบนี้ไม่ค่อยมีคนเลยสงสัยมันน่าจะหวั่นเกรงกับไอเดอะวินไปละสิ อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า มาให้พี่ยิงซะดีๆน้อง มาให้พี่ยิงซะดีๆดึง เป็นไงเอฟเฟกต์เองด้วยเอฟเฟกต์ทำเองดึง เป็นไงเอฟเฟกต์ทำเองด้วยเอฟเฟกต์ทำเอง ดึงเป็นไงเอฟเฟกต์ทำเองเอฟเฟกต์ทำเอง อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหอยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่างไปเลยต้องจัดแล้ว ต้องจัดแล้ว เข้าหัวไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ไม่โดนอะไรครับเข้าหัวไปสองทีครับอ่ะตัวนั้นน่ะดราม่าดราม่าดราม่านั้นเนี่ยตัว ลากหัวเอ้ยย่าเลยไอ้ย่าเพื่อนยิงหมดแล้วเอาชนะด้วยครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแค่